Supply chain ของธุรกิจอาหารสัตว์ ต้นน้ำ หนึ่ง การจัดหาวัตถุดิบ การจัดซื้อวัตถุดิบหลัก เช่น ข้าวโพด ถั่วเหลือง ข้าวบาร์เลย์ และวัตถุดิบอื่นๆที่จำเป็นสำหรับการผลิตอาหารสัตว์ การติดต่อกับเกษตรกร ผู้จัดจำหน่ายวัตถุดิบ หรือผู้นำเข้าวัตถุดิบ สอง การตรวจสอบคุณภาพวัตถุดิบ การตรวจสอบคุณภาพและความปลอดภัยของวัตถุดิบก่อนนำเข้าสู่ระบบกระบวนการผลิต กลางน้ำ หนึ่ง การผลิตอาหารสัตว์ การแปรสภาพวัตถุดิบให้เป็นอาหารสัตว์ ที่มีคุณภาพตามสูตรที่กำหนด การควบคุมคุณภาพ และการตรวจสอบมาตรฐานการผลิต สอง การบรรจุภัณฑ์ การบรรจุภัณฑ์อาหารสัตว์ลงในบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสมเพื่อรักษาคุณภาพและความปลอดภัยของสินค้า ปลายน้ำ downstream หนึ่ง การจัดจำหน่าย การจัดส่งอาหารสัตว์ไปยังฟาร์มปศุสัตว์ ร้านขายอาหารสัตว์หรือผู้จัดจำหน่าย การจัดการสินค้าคงคลัง และการส่งให้มีประสิทธิภาพ สอง การให้บริการลูกค้า การตอบคำถามและให้คำแนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์ การจัดการคำสั่งซื้อและการร้องเรียนเกณฑ์ในการประเมินคัดเลือกแหล่งขาย หนึ่ง คุณภาพของสินค้าและวัตถุดิบ มาตรฐานคุณภาพของวัตถุดิบหรือสินค้าที่จัดหา การรับรองมาตรฐานความปลอดภัยและความสะดวก สอง ราคาและความสามารถในการแข่งขัน ราคาที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับคุณภาพและปริมาณ ความสามารถในการแข่งขันด้านราคาในตลาด สาม ความน่าเชื่อถือในการส่งมอบ ประวัติการส่งมอบสินค้าตรงเวลา ความสามารถในการจัดการกับปัญหาส่งมอบ สี่ ประสบการณ์และความน่าเชื่อถือในการอุตสาหกรรม ประสบการณ์ในการจัดหาซื้อสินค้าและวัตถุดิบที่เกี่ยวข้อง ชื่อเสียงและความว่าการบริการหลังการขายและการสนับสนุน การให้บริการหลังการขายที่ดี การตอบสนองต่อความถามและการร้องเรียน หก ความสามารถในการปรับตัว ความสามารถในการปรับตัวตามความต้องการที่เปลี่ยนแปลง ความยืดหยุ่นในการจัดการคำสั่งซื้อที่ไม่คาดคิด เจ็ด การปฏิบัติตามข้อกำหนดและมาตรฐาน การปฏิบัติตามข้อกำหนดและมาตรฐานที่เกี่ยวข้อง การมีระบบการจัดการคุณภาพและความปลอดภัย แปด ความมั่นคงทางการเงิน ความมั่นคงทางการเงินและความสามารถในการลงทุนในธุรกิจ กระบวนการสั่งซื้อของธุรกิจ หนึ่ง ตรวจสอบของวัตถุดิบ เช่น ตรวจดูปริมาณเนื้อไก่ ปลา ข้าวโพด วิตามินต่างๆ สอง ทำใบขอซื้อ ฝ่ายผลิต หรือดูลังสินค้า ส่งคำขอไปยังฝ่ายผู้จัดซื้อ สาม ฝ่ายจัดซื้อหาผู้ขาย รวบรวมรายชื่อซัพพลายเออร์ที่เคยซื้อและรายใหม่ เพื่อเปรียบเทียบราคาและคุณภาพ สี่ ประเมินซัพพลายเออร์ ตรวจสอบมาตรฐาน เช่น จี เอ็ม พี เอช ซี พี การส่งตรงเวลา ราคาสมเหตุสมผล ห้า ออกใบสั่งซื้อ ส่งเอกสารสั่งซื้ออย่างเป็นทางการให้ซัพพลายเออร์ หก ซัพพลายเออร์จัดซื้อจัดส่งสินค้า เช่น ข้าวโพดบด ปลาบด หรือบรรจุภัณฑ์อาหารสัตว์ เจ็ด ตรวจรับสินค้า ตรวจน้ำหนักคุณภาพวันที่ผลิตความสะอาด แปด บันทึกเข้าสต็อก และระบบบัญชี บันทึกข้อมูลสินค้าและต้นทุน เก้า ชำระเงินตามเงื่อนไข เช่น โอนเงินภายใน สามสิบ วัน หรือจ่ายเงิน การเจรจาและกรณีการต่อรองไม่เป็นไปตามเป้าหมาย หนึ่ง การเตรียมตัวก่อนเจรจากำหนดเป้าหมายและข้อจำกัด ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับซัพพลายเออร์และตลาด เตรียมข้อมูลความต้องการปริมาณการซื้อและเอกสารที่เกี่ยวข้อง ฝึกฝนเทคนิคการเจรจาและการโต้แย้ง สอง กลยุทธ์ในการเจรกลยุทธ์ในการเจรจา สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับซัพพลายเออร์ มุ่งเน้นที่ผลประโยชน์ร่วมกันมากกว่าการแข่งขัน ใช้ข้อมูลและหลักฐานในการสนับสนุนข้อเรียกร้อง มีความยืดหยุ่นและเตรียมความพร้อมที่จะนับประนีประนอมทางออกที่เหมาะสม สาม หากการเจรจาไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ทบทวนและวิเคราะห์ผลลัพธ์ของการเจรจา หาสาเหตุที่ทำให้ไม่บรรลุเป้าหมาย ปรับกลยุทธ์และแผนการเจรจาใหม่ พิจารณาทางเลือกอื่นๆ สื่อสารผลลัพธ์และแผนการไปต่อกับทีมงาน
ความเสี่ยงกระบวนการจัดการซื้อ พร้อมตัวอย่าง หนึ่ง ความเสี่ยงด้านคุณภาพสินค้า ตัวอย่างการจัดซื้อวัตถุดิบที่มีคุณภาพต่ำกว่ามาตรฐานที่กำหนดอาจทำให้อาหารสัตว์ที่ผลิตออกมามีคุณภาพไม่ดีส่งผลต่อสุขภาพสัตว์ สอง ความเสี่ยงด้านราคาและ ผันผวนของตลาด ตัวอย่าง ราคาวัตถุดิบหลักเช่นข้าวโพดหรือถั่วเหลืองมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเนื่องจาก ปัจจัยทางการเมืองเศรษฐกิจหรือภัยธรรมชาติทำให้ต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้นอาจส่งผลกระทบต่อกำไร สาม ความเสี่ยงด้านการส่งมอบ ตัวอย่าง ซัพพลายเออร์ไม่สามารถส่งมอบวัตถุดิบตรงตามกำหนดเวลา ทำให้กระบวนการผลิตหยุดชะงักและไม่สามารถส่งมอบสินค้าให้ลูกค้าได้ตามกำหนด สี่ ความเสี่ยงด้านการเงินและความน่าเชื่อถือของซัพพลายเออร์ ตัวอย่าง ซัพพลายเออร์มีปัญหาการจัดการจนไม่สามารถส่งมอบสินค้าได้ตามสัญญาหรืออาจทำให้คุณภาพของสินค้าลดลงเนื่องจากการลดต้นทุน ห้า ความเสี่ยงด้านการปฏิบัติตามกฎระเบียบและมาตรฐาน ตัวอย่าง การไม่ปฏิบัติตามกฎที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของอาหารสัตว์อาจทำให้ธุรกิจต้องเผชิญกับค่าปรับหรือค่าฟ้องร้อง หก ความเสี่ยงด้านการเปลี่ยนแปลงของความต้องการ ตัวอย่างความต้องการอาหารสัตว์เปลี่ยนแปลงไปตามเทรนด์หรือความต้องการของตลาดที่เปลี่ยนแปลงทำให้สินค้าที่ผลิตไว้ไม่สามารถขายได้ตามที่คาดหวัง เจ็ด ความเสี่ยงด้านการจัดการสินค้าคงคลัง ตัวอย่าง การจัดการสินค้าคงคลังไม่ดีอาจทำให้เกิดสินค้าขาดแคลนหรือสินค้าเกิน แปด ความเสี่ยงด้านการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี ตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีการผลิตหรือการจัดการสินค้าคงคลังที่ล้าสมัยอาจทำให้ธุรกิจไม่สามารถแข่งขันกับคู่แข่งที่ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่าได้ จรรยาบรรณที่ดีมีอะไรบ้างพร้อมตัวอย่าง หนึ่ง ความซื่อสัตย์ ตัวอย่าง นักจัดซื้อไม่ควรรับของขวัญหรือเงินจากซัพพลายเออร์เพื่อแลกเปลี่ยนกับการใช้บริการ สอง ความยุติธรรม ตัวอย่าง นักจัดการซื้อกลางพิจารณาคุณภาพและราคาสินค้าเป็นหลัก สาม การรักษาความลับ ตัวอย่าง นักจัดซื้อไม่ควรเปิดเผยข้อมูลราคาและเงื่อนไขการซื้อของซัพพลายเออร์ให้คู่แข่งหรือบุคคลภายนอก สี่ ความรับผิดชอบ ตัวอย่าง นักจัดการซื้อควรตรวจสอบและรับรองความถูกต้องของใบสั่งซื้อและเอกสารที่เกี่ยวข้องก่อนการดำเนินการ ห้า การปฏิบัติตามกฎหมาย ตัวอย่าง นักจัดการซื้อควรตรวจสอบและปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดหา เช่น กฎหมายเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดหาของภาครัฐหรือมาตรฐานความปลอดภัยของสินค้า หากนักจัดการซื้อไม่มีจรรยาบรรณที่ดี อาจส่งผลกระทบต่อธุรกิจอาหารสัตว์ดังนี้ หนึ่ง ธุรกิจอาจเสียชื่อเสียงและความไว้วางใจจากลูกค้า สอง อาจถูกฟ้องร้องหรือต้องเผชิญกับค่าปรับจากการละเมิดกฎหมาย สาม ซัพพลายเออร์อาจไม่ไว้วางใจและไม่ต้องการทำธุรกิจด้วย สี่ ธุรกิจอาจสูญเสียโอกาสในการขยายธุรกิจและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับซัพพลายเออร์และลูกค้า